โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาของกินอีกแล้วนะครับ จะบอกว่าบรรยากาศระหว่างทางคือดีมากๆครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูทำนาแล้วนะครับ ใครชอบวิถีชีวิตบนดอยแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจมาให้ด้วยนะครับ พอมาถึงเป้าหมายเราก็รีบเก็บกันเลยนะครับ ของกินที่ว่านี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าตาขาดอแม่โขนะครับ ภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ รสชาติจะออกขมนิดๆ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินขมนะครับ ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ มาเก็บรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เขาจะไถนาแล้วครับ ก็เลยเก็บมาเยอะๆเลยนะครับ พอเก็บตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็มาเก็บยอดบอนต่อเลยครับ จะเอาไปทำแกงบอนนะครับทุกคน สำหรับพี่ๆคนไหนที่เคยกินแกงบอนนะครับ มารีวิวหน่อยครับว่ารสชาติแกงบอนเป็นยังไง อร่อยหรือไม่อร่อยนะ เก็บยอดบอนเสร็จก็มาต่อนี่เลยครับ ผักกูดนะครับ เป็นผักกูดบ้านๆแถวบ้านเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้ออกเยอะมากๆนะครับ แถมสวยถูกใจผมมากๆเลยครับ เก็บเสร็จก็ยังไม่พอนะครับ เราเดินทางต่อเพื่อไปหาของกินนะครับ นั่นก็คือสับปะรดครับ ลูกยังเล็กอยู่นะครับ แต่เราอยากกินเราก็ต้องเก็บนะครับ ส่วนนี้เป็นรังนกแท้พร้อมมีไข่ด้วยนะครับ จะบอกว่าสับปะรดที่เก็บนะครับ ลูกนิดเดียวแต่รสชาติหวานอร่อยมากๆครับ แค่นี้ยังไม่พอนะครับทุกคน ชวนกันไปกินมะม่วงต่อนะครับ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าก็กินแบบอร่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่หน้ากล้องนะครับ อะล่า ล่าสุดแกล้งตัวเองแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วครับทุกคน อยากจะบอกว่าวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ และอยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ คลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมพาไปที่ไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ